สองศูนย์ครับ เริ่มต้นครึ่งหลังได้ดีทีเดียวครับไพรวงศ์วิทยาคม
ก็ ก็ comeback แบบเจเลย
สี่ศูนย์ ลูกออก
ใจเย็นใจเย็น
หนึ่งสี่
ออก
ลูกออก แสงตะวันได้แต้ม
เรียนพอมาอยู่ตัวเนาะทอเท้าทองยังมาเลยเนาะ
สองสี่
แต้มแล้วแต้มแล้ว เอาเก็บเก็บนิ่มๆเลย นิ่มนิ่ม เลี้ยง เอาชงเตี้ยๆนิ่มๆติ๊กติ๊กพวกน้ำติ๊ก
ห้าสอง
เก็บเก็บเก็บปูโจ ไปเร็ว เออ
สามห้า
ดอกเลยดอกผู้เดียวเลย
เดียวเดียวเดียว
เออ เคยยังไงตริง จีตะไซ
สี่ห้า
กูเธอไม่เคยเอา เอาไปรถนะเอาพาไปรถทั้งเป็น กูนั่งรองเท้า
เออ
มาแล้ว
มาแล้วโบมาแล้วโบ
อย่าบอกหลายมันเสียหนีโบโบโบหลาย
โบเข้าแล้ว
ห้าเท่ากัน
แรงหน่อยแรงหน่อยลูกเสิร์ฟยังเบาอยู่
อู้สวยสวยสวยจานปริง สวยสวยสวย
หกต่อห้า
โอ้ย
เดี๋ยวอย่าเปลี่ยนดิ อย่าเปลี่ยนดิ
หกเท่ากัน
เปิด ยก
โอ้ เออ
ระวัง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  เออ สวยสวยสวย
เยี่ยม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 
เตะดีๆเดี๋ยวพาไปลอยกระทง
เจ็ดต่อหก นักกีฬาเข้าเดี๋ยวครับนักกีฬาเข้าไปอยู่ในสนามนะครับ เจ็ดต่อเจ็ด
จริง
อืม
ไปเร็ว
กดไปกดไป
อืม
แปดต่อเจ็ด
ออก
เออ เอาสิเอาเลยบ่ต้องตบดอกมึงเอามงเอา คือเซียวนี่มึงตบ
แรงหน่อยแรงหน่อยลูกเสิร์ฟอะ
แปดต่อแปด
ออกแรงหน่อย ได้ดิแบบได้ดิ ปริงเล่งซ้ายอย่างเดียวปริง
เก้าแปด
อ่ะสูสีสูสี เปิด เอ๊ะ
เสียโดนตะข่าย สิบต่อแปด
อ่าไม่ห่างไม่ห่าง
เอาไป
โอ้เพิ่นตบใส่แต่ข้างซ้ายเลยเว้ย
បើវាលាកែកែទៅខាងក្រោយឡាកែសាបទៅខាងក្រោយស្នាមណា
สิบเอ็ดแปด ลูกออก
มันเตะเองมัน
เก้าสิบเอ็ด
อืม โอ้
โดนว่าขึ้นโดนว่าขึ้น
โซ่
อืมเนี่ยนะ เอาหัวก็ข้อข้อเคล็ดหมดเลยเว้ยซับใจมัน
สิบสองเก้า
มันมันตัวเตะตัวจัด สวย
เออ
เออยามจะ
បើក៏ได้បើប៊ូវិនเนี่ยเนี่ยทำเนาะเนี่ยชงเต้า
เอารองเท้านั่งนะ
ต่างคนต่างเนี่ยชงตลอดเมียนเมียนเนี่ยทำมา
สิบสิบสอง
ชงอย่างเดียวเลย เออก็ไปใส่ชงกันนี่คือชงนี่ก็ชงครับ เออ ตกคะแนนบาสเบกปีดอง
นักกีฬายืนเส้นหลังเปลี่ยนแดน
ตกคะแนนบาสเบกปีดอง
คนน่ะก็ดันไฟแต่ เต็มที่เลยได้
นักกีฬาพร้อมสิบสามสิบ
พอจะชกปุ๊บ ลงมานี่เต็มมือป่านี่เอง
สามสิบโอ้ ดูสินะ
ยก เอ๊ะ
เออ
แสงตะวันได้แต้ม
เดี๋ยวดีๆนะมาล่างผ้าไปเด็ด
เดชอุดมบ่
เดือดดม
เติมน้ำมันเต็มถังเลย
สิบเอ็ดสิบสาม
อ่า บอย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 
สิบสองสิบสาม
อืม
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
สิบสี่สิบสอง
เอาไปเร็ว
ตัด
โอ้ย
โอ้ ย ตัวเตะอาเยงเนี่ยมันครบเครื่อง เวลาม้วนก็ม้วนเวลาสันยกก็สันยกอย่างนี้แต่ถ้า
สิบห้าสิบสอง
เราตัวยกง่ายไหนนะตัวยกไม่กดดันไหน
เย่ คอยดูผมนี่ผมนี่หนักกว่านี้อีก หนักกว่ามิวอีก
เฮ้ย อ้าว
ชงบานละออยชง
บ่มาเจียวมึงบริเตหรอมั้ง
จับได้ทุกลูกเลยได้ปกติเลย เบอร์เธอบ้านนี่เป็นเป็นเต็มทุกลูกนะ
สิบหกสิบสอง
โอ้
ทีมแสงตะวันขอเวลานอก
มาเกือบแน่มาเกือบแน่เนี่ยโอ้ย
ชามเอา
ไม่ห่างไม่ห่างไม่ห่าง โอ้ยเอา
ห่างหาย
อันกึบกึบใส่นะ
ยังไงโบ
เออ
โบบ่เข่าเลย
โอ้ย
สิบสอง
ยากเบิ่งแต่ขาเบิ่งแต่ละ
ดี แสงตะวันได้แต้ม
มันข้ามไปแล้ว ไอ้งงงงงง
สิบสามสิบเจ็ด
เออ
เออ ไอ้กี่กดเฮ้ยหนูอัด
บะกดเถอะ
โอ้นี่ไทยเนี่ยเออ
ไอ้ตุ๊กตะเบิกมือนังวัดเด็กละเด็กนี่นี่มาเมื่อมาเมื่อ
สิบสี่สิบเจ็ด
เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว
ข้ามแล้ว
เอ๊ะ
เบิดแห้งก่อน
สิบแปดสิบสี่
นายนายลูกเสือบานนายดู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 ดิ
สิบเก้าสิบสี่
โอ้ย
ลูกออก
โอ้ย
ยี่สิบสิบสี่
แต่ว่ากีฬาพอประตากับคนเบิ่งหลายกว่านี้นะ
เออ
มันขาดซ้อมมาก
แสงตะวันได้แต้ม
โอ้ยหัวแตก
งงอะไรเตะได้นุ่งง
หมดเวลาการแข่งขันครับไพรบึงวิทยาคมก็เอาชนะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ครูใหญ่
แต้มหมดครับ
วิทยาบัลลังก์ไปสองประตูต่อศูนย์เข้ารอบรองชนะเลิศครับสำหรับไพรบึงวิทยาคมไปพบกับไพร
นักกีฬาห้ามบังนะครับ
ที
ห้ามบัง
ก็ประมาณ หกโมงเย็น
สิบห้ายี่สิบ
รองชนะเลิศคู่ระหว่าง
ห้ามบางคนก็เซยอยู่แบบ
ไพรธรรมกับ ไพร
แสงตะวันได้แต้ม
รอบรองชนะเลิศคู่แรกครับกันทรวิทยาคมกับลมศักดิ์นะครับสิบเจ็ดสามศูนย์นะครับห้าโมง
เรงมาทักพี่เวอร์
สิบหกยี่สิบ
เร่งมายืนมุมนี้หน่อย
คู่ที่สองครับไพรธรรมเอฟทีกับไพรบึงวิทยาคมนะ ก็ประมาณสิบแปดศูนย์ศูนย์นะครับ
ซัมเบกแบบซัมเบกสาบ
ยี่สิบเอ็ดสิบหก
ตรงนี้ก็ขออนุญาตพักสนามสัก ชั่วโมงครึ่งนะครับ
โอ้ลูกชิ้น เขาให้กินบ้างมั้ง ลูกยากไหม
สิบเจ็ดยี่สิบเอ็ด
รองเท้าพ่ออย่างมา นี่นี่
ลูกออก สิบแปดยี่สิบเอ็ด สิบเก้ายี่สิบเอ็ด
เอ้ย
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
อืม เท่าแล้วเท่าแล้ว ใจเย็นใจเย็น
ตามไป
จิ๋วบักขามเปียก
ยี่สิบเอ็ดเท่ากัน
อืม
ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ปูเรียกว่า ไม่รถเตาบีบบอลกี่ชงฮะ
ยี่สิบสองเท่ากัน
ชอบรถเตาบีบบอลกี่ชงก็ไม่รถเตาบีบกี่ กี่ชงยาก
อ่าแต้มแล้วแต้มแล้วตามตาม
ชอระหน่วยเออชอระตรองเองไม่รถเนาะ
เออ
กี่ชงให้ดึงรถดูกี่เบิกชงเบิกช่องให้กี่ชง
ยี่สิบสามยี่สิบสอง
นำแนวใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
อืม
ต้องตัดต้องตัดเกมชงเกมบ้านนี่
ยี่สิบสามเท่ากัน
อ่า แก้มือแก้มือได้แล้ว
ทีมครัวใบตองอีกแต้มเดียวเกม
ใจเย็นใจเย็น
เสิร์ฟพุ่งพุ่งนะเสิร์ฟพุ่งพุ่งนะก็มาเสิร์ฟดักกระดาลกี้
ยี่สิบสี่ยี่สิบสาม
แรงหน่อยแรงหน่อย
เออ
นั่นแหละนั่นแหละ
หมดแล้วเฮ้ย
ผลของการแข่งขันทีมแสงตะวัน เอาชนะทีมครัวใบตองด้วยสกอร์ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสามนักกีฬาสัมผัสมือครับ
คนไหนเสิร์ฟก็ได้เสิร์ฟคนเดียวก็ได้
เสิร์ฟรวดเดียวเลยก็ได้ แต่ถ้าต้อง
โอ้สุดยอดเลยดีมากเครื่องร้อนไหมครับเอาต่อไหม เปิดเปิดเปิด